ข้อดีของการไม่ได้วางแผนอย่างรัดกุมในการท่องเที่ยว คือการจะได้เจอกับเซอร์ไพรส์ต่างๆที่เราไม่ได้คาดหมาย เช่น การได้มารู้ว่าวันที่เราไปนครพนมตรงกับวันที่มีถนนคนเดินสายวัฒนธรรมพอดี ถือซะว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจหลังจากที่บุกป่าฝ่าดงกันมาตั้งหลายวัน และก็ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวอีสานแถบลุ่มแม่น้ำโขง
ที่เราเดินกันไกลมากนี่เราเดินตรงท่าเรือนู่นเลยนะ
มันกรอบขนาดนั้นเลยเหรอ
มันกรอบอย่างวะเขาไปปิ้งเหรอ
เอาไปแช่ตู้เย็น
กูก็อยากจะลองแต่กูไม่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 เออมันตับเลย
มันเป็นตับ ตับหมู
ใส่ตับเดี๋ยว
อืม
ใช่ก็งั้นก็ถามเขาไม่คิดว่ากะปิ
อ๋อเป็นตับบด
เฮ้ยอร่อย
อืม
เหรอฮะเป็นตับบดเหมือนเหมือนที่เอาเอาตับทานขนมปังอ่ะ
ไหนเขาดูข้างในหน่อยดิ เมื่อกี้มันหินสามวาฬเลย
เออมีไอดอลไม่ได้กินสามวันเลย
อืม มึงฝืนต้อง
ต่อให้เมื่อวานจะเหนื่อยกันสักแค่ไหน พวกเราก็พร้อมที่จะตื่นเช้าขึ้นมาดูบรรยากาศเมืองครับ โดยเฉพาะไอ้โบที่ชอบวิ่งแล้วก็ตั้งใจจะมาวิ่งที่นครพนมอยู่แล้ว ส่วนผมจิบกาแฟดูวิถีชีวิตของชาวนครพนมว่าตอนเช้าเขาทำอะไรกันบ้าง แค่นี้ก็สุขใจแล้วครับ จากเดิมแผนของเราคือไปจบทริปที่จังหวัดอุบล พวกเราเลยเปลี่ยนแผนอยากไปเที่ยวท่าแขกที่ลาวกันครับ โดยที่ไม่มีพาสปอร์ตกันเลย
ทาง
ก็เป็นแค่ one day trip แต่สำหรับผมมันโคตรตื่นเต้นเลยครับ
ใช่เป็น กระดาษ แต่เราก็เอสดี
เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปเที่ยวประเทศลาว
ง่ายนะ อันนี้พาสปอร์ตพาสปอร์ต วันนี้จะข้ามไปท่าแขก เช่ามอไซค์ด้วย
สาเหตุมันมาจากการเที่ยวนครพนมเมื่อคืนเลยครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาดูวิถีชีวิตของนครพนม ทำให้อยากรู้ว่าฝั่งตรงข้ามที่เป็นท่าแขกเนี่ย มันจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง อยากเที่ยวแบบเชิงวัฒนธรรมดูสักครั้งเหมือนกัน
อืม
อันนี้มีไส้กับ Messenger ได้เด้อมีอย่างนะ ตอนนี้นะตอนนี้เฮาอยู่นี่เดี๋ยวนี้นะ
ครับ
อันนี้ตรงไป
แล้วไม่ฟัง
ตอนนี้ก็ถึง ลาวเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตะกี้ที่เช่ารถ มอไซค์ขับ คือได้ราคาแบบราคามิตรภาพมาก เจ้าของร้านโคตรใจดีเลย แบบถ้าใครมาแบบขึ้นจากนครพนมนะ แนะนำร้านนี้เลย โคตรใจดี จริงเดินมาจากท่าเรือนิดเดียวเอง แล้วก็มาเช่าร้านตรงนี้ สำหรับใครที่ไม่อยาก เหมารถสามล้อไปเที่ยว มาเช่ามอไซค์ขับเที่ยวในเมืองก็ น่าสนใจ ครับ
ไม่ใช่ <laughs>
เฮ้ย อะไรอะ มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน แผนที่หนึ่งแผ่น กับเวลาที่จำกัด ทำให้พวกเราอยากท่องเที่ยวได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยการขับรถไปตามถนนเส้นหลักที่แผนที่ได้บอกไว้ ด้วยเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด การเที่ยวเพียงแค่ที่เดียวคงไม่เพียงพอ พวกเราทั้งสามคนเลยตัดสินใจขับมอเตอร์ไซค์บนถนนเส้นหลักของท่าแขก เพื่อที่จะได้เห็นวิถีชีวิตของคนลาว และธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ของที่นี่ โคตรน่ากินเลย
ตัวจุก นี่เหมือนที่ตั้งกวางซีเลย
อืม
เหมือนกันเลย
แสน
มาได้สามคนเนี่ย
ครับครับแค่สองหมื่นใช่ไหม
กูรู้สึกกูไม่ยุติธรรมเลย
ทำไม
กูมีมีไข่ดาวไม่ได้ตะเกียบ กูว่าไข่เหมือนกันทำไมกูไม่ได้ตะเกียบ
ก็หนึ่ง
นี่
อ๋อ มึงซ่อมเก่งไอ้ตะเกียบ
ไม่มีเนื้อวงแหวนรู้เลยเนี่ยไม่มีเนื้อวงแหวน
ถอดไปแล้ว นี่
<laughs> ซูชิ <laughs> มีกุ้งแช่น้ำปลาด้วยนะบอกให้
ไม่พอ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเด้อ แซ่บหรือว่า
แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
สิ่งที่พวกเรารับรู้ได้กับการมาเที่ยวท่าแขกในครั้งนี้ก็คือภูเขาที่มันสวยงามกับธรรมชาติล้วนๆเลย แต่ด้วยเลนถนนที่พวกเราไม่ค่อยคุ้นเคย บวกกับถนนสายนี้ที่น่าจะเป็นสายหลักของรถสิบล้อ ทำให้การท่องเที่ยวต้องระมัดระวังมากขึ้น เลยมีส่วนร่วมกับสองข้างทางไม่ดีเท่าที่ควร
เราก็เดินกลางถนนนะ แล้วมันเดินฝั่งนี้
ไม่เป็นไรเลยรถสวน คน ตอนนี้ผมอยู่ น้ำโขงฝั่งลาวแล้ว แล้วก็จะเอานิ้วแตะน้ำโขงแล้ว รู้สึกเหมือนมีบุญไงไม่รู้ สุดยอด
แม่มึงมา ใจร้อย
อ้าวเรืออ๋อเรือเพิ่งไปรอบห้าโมงครึ่งไอ้สี่โมงครึ่ง
ไม่หาแค่หาไม่เจอ
ก็รู้
ห้าโมงแล้วถึงเวลากลับแล้ว แล้วก็ก่อนกลับมีเรื่องน่าตื่นเต้นอย่างหนึ่งก็คือ คิดว่าพาสปอร์ตตัวเองทำหาย นึกว่าจะไม่ได้กลับแล้ว ขับรถวนไปทั่วเลย
ไก่ต้มเทวซีดยังอยู่หน้า วรรณรัตน์ที่ไม่ได้เลย
สรุปอยู่ในกระเป๋า หาไม่เจอ นึกว่าจะไม่ได้กลับกันแล้ว หาไม่ทั่ว
แคมป์เย็นนี้กูกลับไม่สนุกเลยเนี่ย
ตอนหาไม่เจอตอนแรกผมโลก ไม่รู้ว่าตกหรือเปล่าไง ก็เลยรีบวิ่งออกไปหาข้างนอกก่อนไม่ได้ดูกระเป๋าไอ้ถี่ถ้วน <sighs> บทเรียนเลย เจอกัน
ความตั้งใจแรกที่จะตั้งแคมป์กับคืนสุดท้ายที่จังหวัดอุบล กลายเป็นว่าต้องนอนกันที่จังหวัดนครพนมกันอีกหนึ่งคืนก่อนที่จะตื่นเช้าเพื่อกลับบ้าน
เออ วาร์ปเลย เออให้มันทะลุหมดเลย โอ้
เออแป๊บเดียวนะ
สองแสนแปดหนึ่งหมื่น สองพัน สองแสนแปดห้าพัน
เป็นไง
นี่ได้คิดหมดเลยแล้วก็ค่าโรงแรม
บาย ตัดตาตัดตาตัดตัดตาตัดตา มานครพนมทั้งที
สวย
ผมคงยังใหม่กับการต้องมาพูดปิดคลิปวิดีโออะไรพวกนี้ ซึ่งเป็นธรรมเนียมของนักเดินทางในไอดอลของผมในหลายๆคน แต่ถ้าจะต้องพูดก็คงเป็นเรื่องของการสร้างเรื่องเล่าในแบบของตัวเอง การมองโลกในแง่บวก แม้ผลลัพธ์จะไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง เท่านี้แหละมั้งการพูดปิดวิดีโอแบบเฉยๆที่ใครๆหลายคนต้องพูดกัน ก็คงมีเท่านี้แหละมั้งไดอารี่วิดีโอของอันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆเลย เท่านี้แหละ บาย
เอาท่านี้